คุณกำลังรับฟัง4ไล้ฟ์วิทยุออนไลน์เพื่อสุขภาพ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมคำผางพุทธพิมพ์ตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัท4ไล้ฟ์ประเทศไทยและก็เป็นผู้นำในการจัดทำ4ไล้ฟ์วิทยุออนไลน์และตอนนี้นะครับผมก็ได้เปิดเพจในการประชาสัมพันธ์ธุรกิจที่ผมทำอยู่นะครับเพจที่ผมทำนั่นก็คือเป็นเพจของร้านค้าที่อยู่ที่บ้านผมเองนะครับชื่อว่าร้านภูมิดีมีสุขอยู่บนถนนสายวารินไปเดชอุดมนะครับห่างจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีไปทางเดชอุดมประมาณสัก10 กิโลเมตรอยู่ทางด้านซ้ายมือนี่แหละก็เป็นหนึ่งในช่องทางของการทำอาชีพออนไลน์นะครับโอกาสใครๆก็อยากจะมีใช่ไหมครับบางครั้งโอกาสเราก็ต้องขวนขวายหาเองแต่บางครั้งโอกาสก็จะมีคนนำมาเสนอให้เราได้ตัดสินใจซึ่งการทำตรงนี้มันก็เป็นอาชีพประจำที่ผมทำมานะครับผมเป็นตัวแทนจำหน่ายบริษัท4ไล้ฟ์และก็บริโภคผลิตภัณฑ์ของบริษัท4ไล้ฟ์มา 14 ปีก็ชื่นชอบในผลิตภัณฑ์และก็ต้องการอยากจะเผยแพร่คำว่า Transfer Factor นั้นไปให้คนไทยทั่วโลกได้รู้จักกันนะครับเมื่อเช้านี้ผมมีไอเดียนะครับต้องการอยากจะทำประชาสัมพันธ์นะครับคือตอนนี้ผมมีแมวจากลูกแมวนะที่เพิ่งคลอดได้3 วันแล้วแม่แมวนะครับก็ถูกรถเหยียบตายผมก็เลยนำมาเลี้ยงนะครับตอนนี้มันก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับวันนี้ก็เลยคิดอยากจะนำมาเผยแพร่ให้กับทุกท่านได้ฟังกันเป็นทัศนะแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมคิดความรู้นะครับเรื่องราวที่ได้ศึกษามานะครับแมวที่เกิดขึ้นใหม่ภายใน3 วันมันอาจจะได้นมจากแม่บ้างแล้วล่ะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกแมวนะครับที่ไม่ได้เลี้ยงจากนมแม่ก็จะไม่ค่อยจะแข็งแรงละนะครับไม่ว่าจะเป็นแมวหรือเป็นคนก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ถูกเลี้ยงจากธรรมชาติโอกาสที่จะไม่แข็งแรงก็มีสูงนะครับผมได้ใช้ผลิตภัณฑ์ 4life Transfer Factor เป็น อาหารเสริมที่ผมใช้เป็นประจำและผมก็ได้ใช้วิธีการเอา syringe เข็มฉีดยานั่นแหละนำเอา 4life Transfer Factor แกะแคปซูลมาผสมน้ำแล้วก็ใช้ syringe ดูดเอา Transfer Factor นะครับแล้วก็ไปกรอกให้กับลูกแมวด้วยความที่ว่าแมวหรือคนนะครับที่ไม่ได้รับการเลี้ยงดูจากนมแม่โอกาสที่จะเจ็บป่วยก็มีสูงคือ Transfer Factor เนี่ยในขวดนี้นะครับมันคือนมน้ำแรกของแม่นะครับที่ถูกสกัดมาใส่แคปซูลคำว่าสกัดนี่คือหมายความว่าเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วมันสามารถที่จะนำเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับคือเมื่อทานเข้าไปมันก็จะไปทำหน้าที่ของมันเลยหน้าที่ของมันก็คือไป กระตุ้นภูมิคุ้มกัน หรือว่าไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาว แล้วก็มอบข้อมูลเชื้อโรค มอบข้อมูลของการปกป้องร่างกาย ข้อมูลของเชื้อโรคต่างๆ เข้าไปสู่เซลล์ภูมิคุ้มกัน เพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการปกป้องร่างกายจากการติดเชื้อชนิดต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้เขาก็โตแล้วนะครับ และวันนี้ก็เลยเป็นโอกาสที่จะนำเอาประสบการณ์ตรงนี้มาเผยแพร่ให้กับทุกท่านได้รู้จักกัน นั่นก็เพราะว่าแมวนะครับก็มีเลือดสีแดงเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนกันกับคน ดังนั้นภูมิคุ้มกันของคน หรือว่าภูมิคุ้มกันของสัตว์จึงสามารถที่จะใช้ร่วมกันได้นะครับ เจ้าเนี้ยชื่อมอมนะครับหนุ่มน้อยคนนี้นะครับ ชื่อมอมก็คือมอมแมมนั่นนะ <laughs> จมูกก็ออกสีน้ำตาลดำหูก็สีน้ำตาลดำแก้มก็ออกสีน้ำตาลนะครับ เท้าทั้งสี่นะครับ ออกน้ำตาลดำหมด ขนสีครีมนะครับ แล้วก็สีน้ำตาลผสมปนเปกันไปนะครับ เข้าข่ายที่ว่ามอมแมมมากที่สุด ตาเขานะครับจะเป็นตาสีขาวนะตาสีขาวไม่ใช่สีเหลืองนะครับ เป็นตาสีขาวนะครับ ผมก็จึงนำมาถ่ายรูปแล้วก็จะนำไปทำโฆษณาผลิตภัณฑ์นะครับ เอาเริ่มกันเลยนะครับ เครื่องมือในการทำโฆษณาผมก็ง่ายๆนะครับ ก็คือโทรศัพท์นั่นแหละ ถ่ายเสร็จก็แชร์มาลงไลน์ PC นะครับ เปิดไลน์ขึ้นมานะครับ เราก็มาเซฟไว้นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ Photoshop นะครับ เนี่ยครับ มาที่ Photoshop นี้นะครับ จากนั้นก็เปิดไฟล์นะครับ เอาละครับ จากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนของการตัดแต่ง เดี๋ยวไปชมในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ก่อน พบกันในคลิปต่อไปเกี่ยวกับการทำภาพเพื่อไปโฆษณานะครับ โชคดีมีเงินใช้ สุขภาพดีตลอดไปนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ